พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ประทานน้ำอบให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และคณะ เนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อ สิบโมงครึ่งวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงโปรดให้มหาดเล็กประจำพระองค์อัญเชิญน้ำอบประทาน มอบให้แก่นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และข้าราชการศาลทหารตำรวจกองบิน สี่หนึ่ง รวมทั้งผู้ที่ได้ถวายงานเนื่องในโอกาสวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องรับรองกองบังคับการกองบิน สี่หนึ่ง อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ยาเสพติดบั่นทอนชีวิตทำลายเศรษฐกิจของชาติ ต้องจัดการอย่างเด็ดขาด อย่าให้ขบวนการร้ายย่างเข้ามาผืนแผ่นดินไทยเด็ดขาด พลตรีประพันธ์ ภพสุวรรณผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองประกาศเสียงดังฟังชัด ปราบเข้มขบวนการลำเลียงยาเสพติดตลอดชายแดนภาคเหนืออย่างจริงจังยอดเลยครับ ปภหนุ่มใหญ่ใจเกินร้อยมุ่งมั่นทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน เดินบุกป่าลุยน้ำตามผู้ว่าเซนเบ้อย่างไม่มีวันหยุดเพื่อดับไฟป่าอย่างแนบสนิท ดุสิตพงศาพิพัฒน์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมดูแลเจ้าหน้าที่ดับไฟอย่างใจถึงใจไม่หวั่นไหวอุบัติภัยทุกชนิด หัวหน้าใจถึงแบบนี้เจ้าหน้าที่ลุยเต็มที่ครับ เชียงใหม่เปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เน้นการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นทศพล เผื่อนอุดมรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เน้นเฝ้าระวังจุดเสี่ยงนำส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมพิธีเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หวังให้ประชาชนเดินทางอย่างสุขใจและปลอดภัยจากอุบัติเหตุทางถนนตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์ให้สำราญกันทั่วหน้าครับ